สกายอยู่ไหนครับ สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้ วันนี้เราพาน้องสกายมาที่มองเชอร์คาเฟ่มองเชอร์มองเชอร์มองเชอร์อะไรก็แล้วแต่ปะ มองเชอร์คาเฟ่มาดูกันครับผม
นครนายกนะคะ
โอ้บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยว เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับว่า น้องสกายวิ่งเล่นได้ตรงไหนบ้างครับ ไปดูกัน
คู่นี้เป็นโซนด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ขายแต่เครื่องดื่ม แต่ด้านในเราเดินเข้ามานะคะ วันนี้มีกิจกรรมงานวัดค่ะ ก็จะมีแผงผัก มีที่ปาโป่งเพิ่มแล้วก็
บรรยากาศดีมากเลยครับคุณแม่มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้มาดูน้องสกายยิงปืนกันดีกว่า มีปลาเป้าด้วยโอ้โห
ใช่ แล้วก็มีฐานกิจกรรมศิลปะด้วยค่ะ
แล้วแต่น้องจะเล่นนะ นะวันนี้เรามีเกมนะคะ เกมงานวัดนะคะ เป็นเกมงานการกุศลนะคะ รายได้ที่เราได้ตรงนี้นะคะเรามา
โอ้ยน่ารักมากเลย โซนข้างใน
เป็นทุนการศึกษานะคะ
มีเรือให้พายนะคะ
แล้วก็สนับสนุนโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะคะ
แล้วก็โซนนี้จะมีอาหารและเครื่องดื่มนะคะ
ได้สนุกสนุกกันด้วยนะคะแถมอิ่มบุญด้วยนะคะ
เพราะอาหารที่นี่อร่อยค่ะ
ส่วน กิจกรรม
ถึงโซน
พายเรือก็ได้นะ
นี้นะคะ เป็นโซนที่มี
ตักทรายเล่น
ตักทรายเล่นด้วย
โอ้โห มีไดโนเสาร์ชอบเลยทีเดียว
เขา มีของเล่นให้เล่นเต็มเลยเนาะทุก
นี่เครื่องบินครับ
เด็กๆมีอะไรครับ
เครื่องบินตกครับ เครื่องบินตก อันนี้เราต้องช่วยกันครับ Help me please help me เอารถตักมาขุดหน่อยครับ อ๋อ รถตักนะครับ
เด็กๆชอบเลย โดยเฉพาะสกายนี่ชอบมากค่ะ
ชอบเลย
แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ เป็นที่ระบายสีปูนปลาสเตอร์นะคะ ใครเด็กๆชอบระบายสีมาเที่ยวกันได้เลย
ครับผม
ดีมากเลยอ่ะ แล้ววันนี้อากาศดีมากค่ะ
โอ้ชอบเลย เพื่อน
ทำอะไรคะ ประกอบ อ๋อ หัวรถ หัวรถกับอะไร
เต็มหัวกูไม่เคยทำสีผมแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ตอนนี้กูเต็มหัวหมดแล้ว เหลือนิดเดียวไอ้โน้ตเหลือเดียวขอบหัว เฮ้ยเอาจริงนะ
ตรงนี้จะเป็นมุมให้เด็กๆทาปูนพลาสเตอร์นะคะ มีให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็เอากลับบ้านได้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ให้ นั่งเล่นมีมุมถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหนองน้ำ
ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้า
แล้วก็ตรงนี้สกายชอบมาก
ลุยเลย โอ้โหสุดยอดไปดึง นั่นแหละ
ลูกเสือก็ต้องเป็นอย่างนี้
โอ้โหขึ้นมาได้ไงเนี่ย
นี่
ไหนทำดิทำสุดยอดดิ
โรยตัวลงมาด้วยโรยตัวลงมา
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังหันหลังมา
หันหลัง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 
หันหลังเลยครับ
หันหลังแล้วจับเชือก
จับเชือกจับเชือก
หันหลังแล้วจับเชือกถอยหลังมา
จับเชือกก่อนลูกจับเชือก
ตอนแรกจะสไลเดอร์ลงมาจ้ะ
จับเชือกมา
เล่นครั้งแรกเลย
ดึงเชือกไว้ดึงเชือกไว้
แก่ย้อนวัยเป็นเด็กไง
ไม่ดึงทางนี้เลยลูก
แก่จะย้อนวัยเป็นเด็ก
เย้ บ้านไก่ซิลกี้นะคะ ไปปากกายไปดูกัน โอ้มีอะไรคะ อุ้ยไก่ซิลกี้ที่นี่น่ารักมากค่ะเปิดไม่ได้ค่ะลูก ดูดิ ให้อาหารไม่ได้เนอะเขากินอยู่ด้านในแล้ว
ข้าว
มีข้าวอยู่ข้างในใช่ไหมคะ มีกี่ตัวนับสิ
1 2 3 4 5
10 ตัวเลยเหรอ
มีรูปด้วย
มีอะไรนะ
มีรูป
ลูกเหรอคะ ตัวเล็กๆใช่ไหมคะลูกไก่
ไก่
นี่นะคะที่ Montreux Cafe นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องน้อง Vanilla Skye ด้วยค่ะบ๊ายบาย